วันนี้ส้มจี๊ดพามาชมกับรถรุ่น F หนึ่งห้าศูนย์ แต่งเป็น Pink Lady หล่อๆเลยค่ะ กับราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถเป็น สี่ ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีดค่ะ คันนี้แปลงหน้าทั้งหมดเลยนะ ฝากระโปรงแก้มข้างกันชนหน้าไฟหน้า ล้อแม็กใส่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ ยางใส่ยาง สามสิบห้า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ จัดทรงยกหน้า สอง หลัง สอง นะคะ ใส่บาเล็กของงานฮาร์เมอร์ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายวีแลนนะคะ ฝาท้ายใช้ฝาท้ายเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ตัวครอบเข้าไป แล้วก็ใส่ roller ลิสไลด์ไฟฟ้าด้านบนด้วยนะคะ มาสั่งแต่งได้กับรถ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อแต่งเท่แบบคันนี้นะ โทรหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ